เชื่อมั่นไปกับประสบการณ์ใหม่ ทุกสัมผัสง่ายลงตัว ขับสนุกให้ความ smooth ที่แตกต่าง City Car ที่มีความมั่นคงของคุณ เสิร์ฟสายสปอร์ตด้วย City ไว้ใจนั่งสบายทุกที่นั่งอุ่นใจทุกเส้นทาง Honda City Hatchback Rival ใหม่1.6หรูหรากว้างขวาง และต้นแบบความ Honda Civic โฉบเฉี่ยวทรงพลัง สะท้อน DNA ความสปอร์ตในพรีเมียม SUV Honda WR-V ดีไซน์โฉบเฉี่ยวลุยได้ทุกไลฟ์เจ้าของรถยนต์ Honda ต้องเลือกได้กับ Honda Pro ผ่อนเริ่มต้นเพียง 2,898 บาท Honda Civic Honda พร้อมสร้างสรรค์คุณค่าแห่งความสุขและอิสระในการขับเคลื่อน